นี่ครับพี่น้องผม มันมีแต่ไข่น้อยพี่น้อง มีแต่ไข่น้อยๆครับ ไข่กำลังสิใหญ่นะครับ สวัสดีครับพี่น้องผม พ้อกันอีกแล้วครับ กับบอลหาอยู่หากินแบบบ้านๆ พี่น้องครับ พาพี่น้องหากินเลาะเฮือนเลาะบ้านครับผม อุปกรณ์พี่น้อง อุปกรณ์ครับ พอดีไปเก็บผักขี้เหล็กมา มาต้มไว้พี่น้องครับผม ก็เลยว่าสิหาแนวไปแกงใส่ บ่รู้ว่ามันสิมีไข่หรือมันสิมีบ่ล่ะครับพี่น้อง ฝนยังมันตกใส่มันนะครับผม ตามไปลุ้นไปนี่นำกันเบิ่งพี่น้องครับผม มาหาแหย่ไข่มดแดงครับ แหย่ไข่มดแดงนะครับ มันสิมีบ่ดอก หาเลาะเบิ่งซื่อนะครับ เห็นไว้สามสี่ฮังพี่น้อง พอมันขึ้นขาวๆแน่นะครับ นี่ครับผม วันนี้เฮามาเสี่ยงกันกับของคันครับ <laughs> ฮอดแล้วพี่น้องครับผม อยู่ต้นหว้า ไปเบิ่งครับ เบิ่งกันเลยครับผม รังมดแดงตัวโตนะครับ เนี่ย นี่พี่น้องนะครับ คนละครับ สิลองแหย่เบิ่งนะครับ มันสิพอได้แกงใส่ผักขี้เหล็กบ่นะครับผม เอาเหลี่ยมได้ละครับ ต้นนั้นก็มีครับ ต้นม่วงนี่ก็มี สิลองแหย่เบิ่งครับ แหย่ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ไปครับผม มาเสี่ยงตายไปนำกันครับผม นี่ครับพี่น้องผม มันมีแต่ไข่น้อยพี่น้อง มีแต่ไข่น้อยๆ ครับ ไข่กำลังสิใหญ่นะครับ แต่ก็พอได้แกงใส่ผักขี้เหล็กอยู่นะครับผม พอได้แกงใส่ผักขี้เหล็กเนาะ พอได้แกงใส่ผักขี้เหล็กแล้วก็ใส่อันกากหมูนำพี่น้องครับ ใส่ผักฐานให้แม่มันไตออกก่อนครับผม นะฮะ พอได้อยู่ครับ พอได้อยู่ เดี๋ยวไปเลือกขี้เหงื่อออกอีกเนาะ นะครับ ไปรอติดตามกันครับ แกงผักขี้เหล็กมื้ออื่นนำกันพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องผม แกงผักขี้เหล็กใส่ไข่มดแดงกะทิ ใส่กากหมูของผู้เฒ่าพี่น้องครับ มาบ่ทันครับผม <laughs> มาบ่ทันตอนแกงนะครับ นี่ครับ อีกแกงหนึ่งครับ ตัวนี้แกงแบบ อีสานครับผม แกงบ่ได้ใส่กะทิเนาะพี่น้องเนาะ ไข่มดแดงมันไข่น้อยครับผม มันก็เลยเบิ่งบ่สวยงามปานใดนะครับ แต่ก็พอได้กินครับผม เพราะว่าอยากไปพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับ EP นี้ผมก็สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับเนาะ ฝากด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้กับผมนำแน่นะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้กันนะครับนะ กับบอลหาอยู่หากินแบบบ้านๆ นะครับผม เดี๋ยว EP ต่อไปผมจะพาไปหาหยัง รอติดตามกันเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ สำหรับ EP นี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม บ๊ายบาย